เขาจะเอาต้มนะจ๊ะน้ำเป็ดหมูต้มผู้ใดญใจอ่อาตยคอร์ดแล้วกะ็ใส่หมอกอะไรนะจ๊ะแต่ว่าก่อยเห็นปั่นใส่ในตัวน้ำเป็ดหมูนะเนาะก่อนอะไรจะมาใส่ล่ะใน,นสีเขียวอ่อนๆของใบเตยทางไฟกันเลยจ้าตัา้งไฟไวนะ้เนาะเปิดไฟอ่อนๆนะในส่วนนี้นก็ของอัน้ำใบเตยก่อนจะเห็ุเป็นสังขยานะจ๊ะสังขยาใบเตย สูตรของน้ำเต้าหู้กับสูตรของสังขยานี่มีอยู่แน่นกลอยเคยเห็ดคลิปลงไปแล้วจ้ะผูดด้ใดสนใจก็สามารถเขับไปเมืองใดจ้ะแล้วก็จะมีปลาทังกโกลจกับปลาทองปลาทองกโกลกินกับน้ำเต้าหูนะ้เนาะกับสังขยาอันนี้แบบรรมาาจ้ะอันนี้กลอยลองเห็ดแบบแป้งหน่อยจ้ะแป้งหน่อยเราผสมแป้งไงเขาโอ๊ตเนะาะบรรูว่ามันจะเป็นมากกว,ว่าเคยเห็ดจต่ตว่ากลอยล่องมึงเดี๋ยวมาเห็ดน้ำกันจ้ะ

i the mention of the exam. 哎呀！你不是做好不了我，谁陪你？